ครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้
พบกันอีกแล้ว
วันนี้
พบกันอีกแล้ว
ครับ
วันวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งฮะ ช่วงปลายเดือนใช่ไหมอาจารย์ที่เราได้พบกัน
ครับ
วันนี้ผมเห็นอาจารย์อ่ะ
ใกล้สิ้นเดือน
ข้างหลังอาจารย์อ่ะ มีทีวีด้วยอ่ะ
ครับ
มี
ทีวีครับเพื่อให้เห็นว่าเรื่องราวในโลกมันมีความหลากหลายนะฮะ
ฮะ
เช่นเดียวกันนะฮะ ธุรกิจออนไลน์มันก็หลากหลายนะเหมือนเรื่องราวในโลกนี้มันหลายด้านจริงๆนะฮะ
อ๋อ วันนี้คืออาจารย์จะมากับเทคโนโลยีใช่ไหมฮะ
จะมากับข่าวสารดีกว่า
อ๋อ ข่าวสารข่าวสาร
ข่าวสาร ข่าวสารซึ่งมันจะนำมาสู่ซึ่งจะนำมาสู่ไอ้ตัวของ
ข่าวสาร
อาชีพของคนนะฮะ
ฮะ
ซึ่งเห็นว่าอาชีพของคนเราทุกวันนี้มันหลากหลายมากนะฮะถ้าเราดูข่าวสารในโลกเนี่ยอาชีพมันมันแตกต่างออกไปนะฮะ
ครับ ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนจะต้องเดินทางออกมาทำงานนะฮะจะทบว่ารถติดท้องถนนออกมาทำกันตามเวลาเดี๋ยวนี้ตั้งแต่โควิดมาเห็นไหมฮะวิถีชีวิตมันแตกต่างออกไปเยอะนะฮะ
เปลี่ยนไปเลยนะสองปีนี้
บาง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 จุดเงียบบางจุดเยอะไอ้บางจุดที่วันธรรมดาคนเคยเยอะก็เงียบไอ้ที่ที่ไม่เคยเงียบก็เยอะนะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ฮะจริง
อย่างสถานที่บางแห่งมันเป็นสถานที่ที่ปกติถ้าทำงานกันตามออฟฟิศอาวเนี่ยก็จะไม่ไปเยอะวันธรรมดานะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันก็เยอะเพราะคนเดี๋ยวนี้อาชีพหลากหลายครับ
ครับ ฮะใช่ใช่
อ่า ตอนนี้อาจารย์มดเนี่ยคนเริ่มเที่ยวกันแล้วนะสิ่งที่น่าสิ่งที่น่า Amazing นะฮะก็คือว่าบางคนเนี่ยอัดอั้นอยู่มาเดือนแล้วฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันจะออกเที่ยวแล้ว
จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคนเราเดี๋ยวนี้จะเที่ยวทำงานมันมันดูยากนะอาจารย์มดนะ
ใช่ใช่
คือคือบอกว่าไอเนี่ยฉันอยู่ที่โรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่บางทีอาจจะไม่ได้เที่ยวทำงานอยู่อะไรเงี้ยฮะ
อืม
คนเรามันทำอะไรกันแน่ทำไมมันถึงได้มีความหลากหลายกันแบบนี้นะฮะเพราะธุรกิจเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบถ้าเป็นธุรกิจแบบต้องไปที่ออฟฟิศไปอยู่กับที่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ลักษณะของเชิง
ครับ
ปัจจุบัน นะฮะมันมันเปลี่ยนไปนะเราถึงเราต้องมาคุยกันว่าวันนี้ใช่ไหมอาจารย์มดธุรกิจออนไลน์นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่เพราะครั้งที่แล้วผมพอบอกว่าเขาเที่ยวได้เพราะครั้งที่แล้วเราพูดถึงฉีดวัคซีนไงอาจารย์
อ่า ครับ ครับ
พอฉีดวัคซีนแล้วอ่ะมันก็ได้ภูมิถูกไหมอย่างน้อยอ่ะโอกาสที่เขาเรียกอะไรนะเอ่อโอกาสที่จะจะสาหัสอ่ะหรือจะจะทรุดอ่ะมันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับแต่ยังคงต้องรักษาระยะ
ครับ อาจารย์มดฉีดแล้วใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
เยี่ยมเลย อาจารย์มดฉีดแล้วเรียบร้อย
ฉีดฮะได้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 ไปแล้วฮะหนึ่งเข็มฮะหนึ่งเข็ม
ครับ อ๋อครับ ยินดีด้วยนะฮะ
<laughs> ได้ไปแล้วหนึ่งเข็มฮะ
หวังว่าจะไม่เจอพันธุ์อัลฟาเดลต้าซูปรา
เอา
อะไรพวกนั้นนะ
อัลฟาเดลต้าซูปราด้วยนะ
ครับไม่มีฮะ อาจจะมีเดี๋ยวไม่อาจจะมีอะไรแปลกๆโผล่มาก็ได้ครับ
<laughs> งั้น อ่าใช่ใช่อาจารย์
แล้ว อาจารย์มดเป็นทางเทคโนโลยีเนี่ยผมผมมองว่าอย่างนี้นะไอ้ไวรัสมันก็เหมือนกับไวรัสคอมพิวเตอร์แหละ
ครับ ครับ
มัน
ครับ
มันผมยังคงคิดอยู่ผมจะเป็นความเชื่อผมนะไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงอะไรผมเชื่อว่าคนมันสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันวันมันก็ต้องมีพัน
อ่า
A พัน B พัน C เหมือนไวรัสคอมพิวเตอร์อ่ะมันก็ต้องมาเรื่อยๆมัน
อ่าโอเค
ผมว่ามันเป็น pattern ทางธุรกิจเดียวกันเลยกับในกรณีของไอ้คนสร้างไวรัสคอมพิวเตอร์แต่อันนี้เป็นไวรัสในคนแล้วก็ไอ้ตัวโปรแกรมถ้ามันเป็นคอมพิวเตอร์ก็ต้องขายโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแต่ถ้าเป็นคนเนี่ยมันก็คือวัคซีนนะฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
นะอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวผมรู้แล้วคราวหน้าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องทำทำไงให้มันปลอดภัยดีกว่า
ฮะ
<laughs> ครั้งนี้ครั้งนี้
โอ้อันนั้นยากมากอันต้องเชิญแพทย์มาพูดละเราไม่ใช่แพทย์พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนจับอีกนะฮะ ครับ
ได้ครับอาจารย์งั้นวันนี้
ปลอดภัยก็นี่ไงธุรกิจออนไลน์
ใช่วันนี้เราคุยเรื่องธุรกิจออนไลน์
ธุรกิจออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดคนเนี่ยไม่ออกไปปะทะสังสรรค์เจอคนนะโอกาสเสี่ยงติดมันก็ต่ำถ้าทุกคนเนี่ยนั่งซุกอยู่หน้าจอนั่งทำไปเนี่ยโอกาสจะติดไวรัสโควิดก็น้อยมาก
ฮะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่อย่างเงี้ย
คือถ้าคุณคุณไม่ออกไปไหนเลยนะคุณอยู่แต่หน้าจอทั้งวันทั้งคืนเนี่ยโอกาสไวรัสจะมาติดคุณไม่มี
มันเป็นไปไม่ได้ใช่แล้วฮะ
เป็นไปได้ยากมากเพราะว่าฝรั่งเขาบอกนะไวรัสเนี่ย มันเอา with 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 a people not with a place
อื
ก็คือว่ามันอยู่กับคนมันไม่ได้อยู่กับที่
ม อืมใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ไปเจอคนมันก็ไม่มีทางเจอไวรัส
อ่าฮะ อ่าอันนี้ชัด
และธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะฮะเป็นโอกาสที่มันไม่ได้ปะทะสังสรรค์กับคนโดยตรง
อ่าใช่ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าพอในสถานการณ์โควิดอ่ะสิบเก้าอ่ะครับก็เลยกลายเป็นธุรกิจออนไลน์ก็เริ่มเฟื่องฟู
อ่า ครับ เริ่มมา
ถูกไหมฮะอ่าเฟื่องเลยแหละหลายอันเนี่ยครับจากเดิมเนี่ยผมเห็นหลายคนร้านอาหารน่ะถูกไหมครับต้องคนไปนั่งทานตอนนี้ไม่ใช่ไลฟ์สด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คนสั่งไปกินที่บ้าน
ครับ
อ่าถูกไหมครับหรือแม้ของแต่เดิมต้องเดินไปช็อปตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ถูกฮะ ครับ
สามารถช็อปบนมือถือหรือช็อปบนเอ่ออะไรนะแอปได้
ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ งั้นเรามาคุยวันนี้ก็เลยอยากเป็นประเด็นคุยกันนะครับว่าพอธุรกิจออนไลน์เกิดขึ้นและด้วยสถานการณ์แบบนี้ธุรกิจนี้โตแน่ๆใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราขายของมันต้องขายกับใครอาจารย์ขายกับคนถูกไหม
คนในที่สุดคนก็มายุ่งยนได้
แน่นอน ต้องมีข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ในฐานะอาจารย์เป็นกูรูฮะอาจารย์มีความเห็นยังไงเรื่องนี้
ผมมองว่าอย่างนี้เอาธุรกิจออนไลน์เอาแบบเอาแบบพื้นฐานสุดนะธุรกิจออนไลน์เนี่ยมีหลากหลายซับซ้อนมากเอาแบบ
ฮะ ฮะ
basic ที่สุดที่อาจารย์มดพูดเนี่ยก็คือขายของซื้อขายนะถ้าในทางกฎหมายเนี่ย
ครับ
ในทางกฎหมายในการทำธุรกิจต่างๆมันผูกพันด้วยสัญญา
ครับ
ด้วยสัญญามันมีสัญญาหลากหลายฮะสัญญาเช่าสัญญาซื้อขายสัญญาบริการเนาะเพราะเนี่ย
อ๋อ
ในตัวของธุรกิจออนไลน์เนี่ย basic สุดๆเนี่ยมันคือสัญญาซื้อขายอ่า
ครับ
สัญญาซื้อขายก็คือ <coughs> ทำธุรกิจขายสิ่งของ อ่าตราบตราบใดที่ของมันยังไม่มีลักษณะที่แบบวาร์ปออกไปได้นะมันยังต้องมีการส่งของยังไงมันก็ต้องมีการขนส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยของมันก็จะมีสิ่งของเกี่ยวกับทางกายภาพแต่ประเด็นก็คือก่อนที่จะนำไปสู่ทางกายภาพเนี่ยฮะ
อืม ฮะ ครับ
มันยังต้องมีการใช้ข้อมูลจนได้
อืม
เปรียบเทียบง่ายๆถ้าเราซื้อของกับแม่ค้าอย่างเงี้ย เราไปซื้อ ผัดไทยที่ร้าน
ครับครับ
ถ้าเราไปเนี่ยนะฮะแล้วเราก็จ่ายเงินให้แม่ค้าแล้วเราก็กลับแม่ค้ากับเราเนี่ยก็คือธุรกรรมซื้อขายนะ
ใช่ใช่
ซื้อขายไม่จำเป็นต้องมีสัญญาที่เป็นอะไรลักษณ์อักษรเสมอไปคนมักจะเข้าใจผิดแล้วมันจะโยงไปยังหลักสัญญาตาม PDPA ด้วยนะฮะไอ้ฐานปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสัญญาที่เป็นฉบับฉบับสัญญาตามกฎหมายมันเกิดขึ้นได้แค่ตกลงเสนอสนองเนี่ยมันก็เกิดได้แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะสัญญาซื้อขายของทั่วไปนะฮะไม่ใช่ที่ดินอะไรพวกอย่างนั้นนะนะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นบางอย่างที่ดินเครื่องจักรมันก็ต้องมีแบบแผนขึ้นมาใช่ไหมฮะแต่ซื้อขายของทั่วไปเนี่ยมันคือสัญญาแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ ฮะ ใช่ใช่ อ๋อ
การที่คนเราเปลี่ยนแปลงสภาพจากเดินไปซื้อของใช่ไหมฮะเดินไปซื้อของนี่ใช้ข้อมูลไหมอาจารย์หมด
ครับ เดินไปซื้อของใช้ข้อมูลเราใช่ไหมฮะ
เดินไปซื้อของ อ่ะเดินไปซื้อของเนี่ยผู้ขายจำเป็นต้องได้ข้อมูลเราไหมและผู้ซื้อจำเป็นต้องให้ข้อมูลเรากับเขาไหม
ถ้าเราเดินไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องและและมันจะไม่เกี่ยวกับ PDPA เลย เพราะเนี่ย
ใช่ใช่
บางทีเราอิจฉาแม่ค้านะแม่ค้านั่งขายของเนี่ยนะฮะถ้าเราเอาเงินซื้อของเอาเงินไปของมาเนี่ยทั้งสองคนไม่ต้องทำตาม PDPA อะไรทั้งสิ้นเพราะมันไม่มีข้อมูลส่วนบุคคล นะฮะซื้อของไปจบไม่มีใครเป็น
ใช่ใช่
controller ไม่มีใครเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเลยจบอ่ะแต่ทีนี้เอาใหม่แม่ค้านั่งขายของอยู่ตรงนั้นนะ แม่ค้าบางทีก็ ไม่อยากจะทำอะไรมากวุ่นวายเนาะลูกค้ากดดัน
ครับ
ลูกค้ากดดันอีกป้าไม่รับไอโครงการนี้เหรอป้าไม่รับไอ้นี่เหรอไอ้นี่ใหม่มาแล้วนะฮะลูกค้าจ่อแล้วจ่อจะเอาอันเนี้ยไปให้แม่ค้านะฮะอ่ารับชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว
ฮะฮะ
แม่ค้าก็เดือดร้อนนะฮะต้องไปขวนขวายมานะฮะต้องไปลงทะเบียนเองมาทั้งหมดคือข้อมูลส่วนบุคคล อ่ะแม่ค้าต้องไปเปิดระบบเข้ามานะฮะแล้วก็ต้องจ่ายธรรมดาไม่ได้แค่จะซื้อผัดไทยห่อนึงเนี่ยนั่งจ่อกันอยู่อย่างเงี้ยจ่อกันอยู่นานมากนะฮะคือกว่าจะได้ผัดไทยห่อหนึ่งนะฮะซึ่งมันซึ่งเวลามาทั้งหมดเกิดข้อมูลขึ้นมาทั้งผู้ซื้อผู้ขาย
ใช่ ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าเห็นไหมฮะผู้ซื้อผู้ขายมาปะทะสัมพันธ์กันด้วยข้อมูลเห็นไหมฮะภาพจะต่างออกไปดังนั้น PDPA ก็มา
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าการซื้อขายเนี่ยอันดับแรกก่อนตะกี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นการซื้อขายออนไลน์นะตะกี้ถือว่าเป็นแค่ซื้อขายธรรมดาแต่ใช้ช่องทางชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์อ่าแค่นี้ก็มีข้อมูลส่วนบุคคลมาเกี่ยวข้องนะฮะมันคือข้อมูลส่วนบุคคลเฉพาะในส่วนของการรับชำระเงินนะฮะแค่ทอดเดียวนะแค่ส่วนเดียวของการซื้อขายครับ
ม ครับ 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 อืม ใช่ ครับ ครับ
ทีนี้อาจารย์มดลองนึกถึงความซับซ้อนมากขึ้น
ครับ
อันนั้นทีนี้เราลองซื้อของที่ไม่เกี่ยวกับกายภาพเลยนะอ่า
ครับ
ไม่เกี่ยวกับกายภาพแล้วเราไม่มาแล้วนะเราไม่มาเราอยู่บ้านอ่าคุ้มใช่ไหมแม่ค้าผัดไทยก็ผัดอยู่ในบ้านไม่ออกมาผัดข้างนอกแล้วรถก็ไม่ตั้งแล้วผัดอยู่ในบ้านนี่แหละ
อา ใช่ๆ
แล้วเสร็จแล้วว่าแล้วสองคนจะซื้อเจอกันยังไงนะมันก็มีกระบวนการเพิ่มอีกคือต้องมีการสั่งของแล้วขนส่งใช่ไหมฮะก็จะมีผู้ให้บริการขนส่งเข้ามาอีกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการออนไลน์เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันจะเกิดความซับซ้อนมี
ใช่ อืม
processor เข้ามานะและทั้งหมดก็คือการใช้ข้อมูลเห็นไหมฮะทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลเลยมีความจำเป็นแล้วเอาแม่ค้าเนี่ยไม่สามารถทำธุรกรรมได้เลยถ้าไม่รู้ข้อมูลลูกค้าเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ อืม ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ค้าต้องการแม่ค้าก็ต้องการอย่างน้อยเบอร์โทรลูกค้าแม่อย่างน้อยที่จัดส่งลูกค้าใช่ไหมฮะเพื่อที่จะส่งของไปให้ลูกค้าเพราะเอาแบบ
อืม ครับ
plain ๆก่อนนะ
ครับ
แบบแม่ค้าผัดไทยกับลูกค้าเนี่ยสั่งของกันเองนะเช่น add ไลน์กันอ่า
ครับ
basic อ่าเอา add ไลน์กัน add เฟซกันอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็สั่งของกันอ่ารู้จักกันใช่ไหมอ่าแกไม่ออกจากบ้านป้าก็ไม่ออกมาผัดข้างนอกถนนนะอ่าทั้งสองคนก็แลกไลน์
ครับ
ไอ ดี กันแล้วก็อ่ะสั่งผัดไทยมาเพราะฉะนั้นเกิดการแลกข้อมูลส่วนบุคคลของทั้งสองฝ่ายไหมเพราะฉะนั้นแม่ค้าก็เลยกลายเนี่ยแม่ค้าผัดไทยก็เลยกลายเป็นผัดออนไลน์ได้
ครับ อืม
อ่ะสมมติแม่ค้าบอกว่าต่อไปเนี่ยจะขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น
ครับ
จะมาเอาเฉพาะลูกค้าที่รู้จักกัน add ไลน์กัน สิบยี่สิบ คนไม่ได้แล้ว แม่ค้าก็บอกเดี๋ยวต้องไปเข้ากับตัวกลาง
อืม
แม่ค้าก็ต้องไปเข้าไปให้ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มตัวกลาง
ครับ
แพลตฟอร์มตัวกลางซึ่งให้บริการระหว่างผู้ซื้อผู้ขายอันนี้นะฮะแล้วแต่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืมที่เราเห็นกันเนาะ
ที่ลูกค้าก็ไป สั่งของผัดไทยจากร้านนี้แล้วก็มีคู่แข่งของร้านป้าไม่อีกเยอะเลย
ค่ะ
แล้วลูกค้าก็ต้องเลือกร้านนั้นร้านนี้นะฮะแล้วก็มาส่งทั้งหมดก็คือทีนี้กลายเป็นออนไลน์เต็มรูปแบบแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ใช่
จากเดิมทีเดินไปหาแม่ค้าใช่ไหมตอนนี้มีความซับซ้อนมากขึ้นแล้วใช้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆและมีตัวละครมาเกี่ยวข้องมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ภาพแรกจากภาพสุดท้ายจะเห็นได้ว่าภาพสุดท้ายเนี่ย PDPA มาเต็ม
อืม ใช่
ในขณะที่ภาพแรกเนี่ย PDPA ไม่มา
ๆ อืม
นะฮะลักษณะแบบนี้ทีนี้ผลสุดท้าย
ภาพแรกคือกายภาพถูกไหมครับอาจารย์?
ภาพแรกกายภาพล้วนๆชำระเงินก็ทางกายภาพส่งของก็ทางภาพส่งของก็ไม่ต้องมีตัวกลางอาจารย์มดใช่ไหมเธอผัดไทยมายื่นฉันก็ยื่นออกไปนะฮะลักษณะแบบ
ไม่มีเลย อา อืม ยื่น ใช่ๆ ๆ
ตัวกลางไม่มีนะฮะ
ใช่ครับ ใช่
แต่พอเป็นอันที่สองเริ่มจะมีตัวกลางนิดหน่อยคือผู้ให้บริการชำระเงินนะฮะ
ครับ
เราต้องมีตัวกลางเราเอาเงินสดยื่นกันไม่ได้เพราะมีตัวกลางแทรกอันที่สามหนักขึ้นส่งของก็ไม่ได้ต้องมีตัวกลางมาแทรกอีก
ใช่
และสุดท้ายกระทั่งมีต้องมีแพลตฟอร์มมาให้บริการในการมาเจอเจอกันทุกอย่างนี้ไม่เจอกันเลยอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนบุคคลจะมากขึ้นเรื่อยๆอ่าแล้วทีนี้ก็มาสู่ประเด็นของอาจารย์มดวันนี้ผมไม่ลืมแล้วมันต้องยินยอมไหม
อ๋อ ใช่ไหม คือ
ฮะ
คือคือตอนตอนที่แม่ค้ากับเราอ่ะผมไปซื้อผัดไทย
ครับ
อ่ะอันนั้นอ่ะผมยินยอมอยู่แล้ว ถึงแม้จะไม่ได้ข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมฮะอ่ะโอเค add ไลน์กันนะไงผมว่าเป็นคนยินยอมแม่ค้าผมขอ
ครับ ครับ
add ไลน์แม่ค้าหน่อย
ครับ
ใช่ไหมเพื่อที่ว่าผมจะได้สั่งแม่ค้าได้ง่ายในครั้งหน้าแทนที่ผมจะต้องมานั่งรอผมแอบส่งข้อมูลให้อะไรนะแม่ค้าเตรียมผัดไทยผมก่อนสองห่อสามห่ออะไรก็ว่าไปอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ผมให้ความยินยอมใช่ไหมอาจารย์
สำคัญมากผมขยายความประเด็นนี้นะฮะประเด็นนี้
อ่า
คนถ้าโดยหลักโดย common sense ของเรา มันคือความยินยอมไม่ความยินยอมเราเขาเรียกว่าอนุมานเอาได้ว่านี้คือเรายินยอมหมายความว่าก็ในเมื่อเธอขอ add ไลน์ฉันอ่าในเมื่อเธอขอฉันส่งนี่คือยินยอมใช่ไหมอ่า
ฮะฮะ
ทีนี้ถ้าในเรื่อง basic ทั่วไป common sense มันคือความยินยอมแต่ต้องถามยินยอมอะไร
ยินยอมให้ใช้ข้อมูลผม
ยินยอมซื้อของอ่ะแยกกันนะยินยอมซื้อของยินยอมชำระเงินอ่ะยินยอมสั่ง
ซื้อผัดไทย อ๋อ
ว่าสั่งแล้วจะได้เงินหรือยินยอมให้เอาข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ส่งของ
โอ้โห
ทั้งหมดเป็นความยินยอมที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะมาก
โอ้อาจารย์อันเนี้ย อาจารย์พูดคำเนี้ยคือชัดเลย
ครับ
ตอนครั้งแรกมันอนุมานหมดเลยว่ายินยอม
มันอุณมาหมดเลย
ใช่ไหมแต่อาจารย์บอกว่าคำว่ายินยอมยินยอมให้สั่งผัดไทย
แล้ว ครับยินยอมอะไร
ใช่ไหมยินยอมให้แม่ค้าใช่ไหมผมยินยอมให้แม่ค้าว่าผมอนุญาตว่าผมเอาข้อมูลผมสั่งผัดไทยได้อันที่สองยินยอมให้เดี๋ยวเก็บเงินได้
ครับ ครับ ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับยินยอมให้ถ้ามีอะไรอ่ะบอกอะไรถ้ามีเมนูใหม่เกี่ยวกับผัดไทยหน้าใหม่
มีมืออ่ะยินยอมใช่ว่าถ้าเกิดวันหลังมีหอยทอดโผล่เข้ามานะ
ๆใช่
ฉันยอมให้แม่ค้าติดต่อบอกฉันว่ามีหอยทอดซึ่งปกติฉันก็ไม่เคยกินหอยทอดแต่ถ้าเกิดเธอมีขึ้นมาก็บอกฉัน
อืมเพราะฉันถูกใจในรสชาติเธอ
ครับ
อ่ะอันนี้เห็นไหมว่า
ผมถามงั้นแค่ให้แม่ค้า add ไลน์หรือติดต่อสั่งซื้อผัดไทยเนี่ยมันจะอนุมานความยินยอมไปได้ถึงขนาดนั้นไหม
เออโอ้
อ่า
ถ้าแต่เดิมนะ
ถ้าเกิดเราดูแบบเพจๆแล้วดูแบบนักธุรกิจนะนักธุรกิจก็ชอบมองในแง่คลุมไปหมดคลุมหมดคือว่าในเมื่อแกยอมอ่าให้ใช้ ข้อมูลเบอร์โทรหรืออะไรดีนี้แสดงว่าแกก็ยอมไปหมดเลย